ากาบสปาดีพ่อแม่พี่น้องมานี้เฮาสิมารีวิวสวนผัก,กน,นะเนาะมาปลูกผักมาได้เดือนหนึ่งเนนะาะเอามาอยู่กรุงเทพมาอยู่ประเทศไทยเนาะเฮาก็มาปลูกปลุกปลูกปลุกผักปลูกกินเองเนาะเบิ่งเด้อผักหอมเฮาเนี่ไม่บางแห่งงานมาปลูกกันตั้งแต่นนะเดือนหนึ่งเนาะเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พีกก่น้องใครอยากปลูกผักคือเฮาเนาะเอาเบิ่งได้วิธีการปลูกผักเนาะมันจะเป็นผักห่อสีหอมเนาะมันจะเป็นมีมาปผักตู้เนี่ยข้าวเนี่ พักโบราณผ้าเนาะนี่ก็มีหมักเล่นในเนาเป็นพักกระพอกกระเพาไม้คิงมีคาเนาะโอ้มีโคเบิร์ตจะเป็นประกาศดอกเนาะพักบุ e, é, i, ้งเนอประกาศดอกพุ goodbye, ่งเยอะนะเามาอยู Dude, right. ่นี่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะจะมาปลูกพักเลยเยอะแยะเลยเงินก็มีพี่น้องเฮียเนเนาะนี่จะเป็นพักกระพอกกระเพาเนี่ยเป็นหมากเขือกระมี่เนาะพี่เนาะหมากเชือประมาณสามต้นเนาะนี่จะเป็นประกาศเมลประกาศเนาะเป็นพักพัสดุ์พักกระพัสดล์เบี้ยพัสดุ์นี่พัสดุ์ใหม่งาม เ้ากะก็ได้ไงก็ได้ไงนั้นหนึ่งจุดนะพาไปเพิ่งเนาะนี่คือพักบัวเนาะนี่คือพักบัวพักบัวหัวพักบัวแดงเนพักบัวบ้าไปกินเองฮะเนาะโอเคคือเนาะเคือเคือมีมกทั่วนาะมะทั่วแบบนี้เนาะมันจะเป็นขักกาดเนาะข้าวจานนั้นสกายชิพามืลยเนาะถึงเนาะ เบิ้อง u ติดเลยเนาะถ้าเบิ้องข้งบิดนี่ยมันจะบมดติดเลยเนาะนี่ามันแค่เป็นมักทัวเนาะเข็ดเบื้งนเป็นบักทัวร์มันเป็นบักพีกเนาะปูพีกนี่นะประมาณจะข้าซเศาคุ้มนะมักพีกข้างเรือเลยเนาะ สาระธรรมสูตรในพักมไม่ได้นะครบรเหิดที่พักกินนะแสงสูไมนะ่กลัวเขาเองเนาะเป็นพักซะเป็นพักกาดเนาะบ่งอาจจะโรคเนี่ยแต่ว่าเป็นพักปลูกแบบปอดสารพิกนะพักพักพักยังหน่อยเนาะเขาขบับรถเขถนเนาะเาจะบ,บอกว่าเขาเอาก้อนเขาอิ่นหอนเพราะอาอนเขาอื่นกะ็งอปีเนาะว้าวกรบาดเถอะกรบาเถียกอ้าจะเป็นพลเนาะมีดมา,าตะกราก,ก็มีเนาะ เดี่ยวมันตะโกเขากำลังปลูกอย่เพื่อนเราพริกเนาะนี่กำลังจะเป็นหมากเนาะพักบัวด่าเนาะนี่ก็คือบัวพุดผักเขาอยู่เนาะนี่จะเป็นผักหอมเนาะโอ้ผักหอมเขาก็ปลูกอะไรใบก็ได้ใหญ่กล้าใหญ่เยอะเลยผักงากล้าขึ้นอย่างกระปุกปุกเองกินเองเนาะพี่น้องะปลอดสารพิษเนาะนี่ผักหอมกินกับก้อยกับหลามเนาะโอเคเลยพี่น้องนี่ก็บผักหอมเนาะักหอมนะปุกไหมเสียบเสียบบริสไซนิซาน สานปิดมาใส่ขีโนกเนาะเนาะ,ะขีโนกมาใส่ขีโนกกางแกเนาะขีโนกกางแกมาใส่งามนี่ก็เป็นแบบแบบเลนเนาะโหตัวนี้สุดยอดเลยพี่น้องเน,ะนาะงามสุดๆเลยนี่ผักใหม่ๆง,งามๆะพระจิ๋งของเชียงไา่เขาก็มีขวบนาะปูข้าวโวยไปซื้อไปเท่ากับว่าได้ไปตลาดนี่นตันี้ไปเป็นปลาบวงเนาะนี่เป็นตาบวงเครือเนาะพี่น้องเนาะตะบงเครือกระง,ง่ามเลย เอาจอดๆกันนะนาองๆปลูกกินเองนะโอ้ยนี่ทุกอย่างนี้จะเป็นพักอากาศร้อนนะพี่น้องเนาะโอ้รีวิวนะฉันพี่น้องพี่น้องข้อมือนี่มือหนาห้าสิบมารีวิวใหม่นะพี่น้องเนาะปลาฟ้าข้าวเสียงงามจำแล้วห้าสิบปลูกไปจังไลยมันสิบประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอเนาะพี่น้องข้อกับว่าทำงานประเทศไทยเนาะอยูอ Sho, kind of um. ่ที่กรุงเทพเนาะทำงานมาดีเข้ามาณเดือนนึงเด้งเด้งเข้ามาเข้ากับมาเฮ็ดสวนเนาะตบมนเนี่ย you know you could be down.